ครับผม
ทีนี้อยากทราบนิดนึงค่ะว่าโดยปกติเนี่ยเป็นคนใช้เวลากับการอ่านหนังสือเยอะแค่ไหนคะ
ก็อ่านอ่านทุกวันนะครับครับ
อืม
ครับอ่านแต่อ่านอ่านเมื่อเมื่อเมื่อมีโอกาสนะครับก็ไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเวลาเวลาใดเวลาหนึ่งโดยเฉพาะนะครับครับ
อืมก็คือแต่ว่าอ่านอย่างสม่ำเสมอว่างั้นเถอะ
อืม
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับอ่านคือคงจะอ่านทุกวันเลยล่ะครับครับ
อืมมีเป็นคนแบบว่าต้องอ่านหนังสือก่อนนอนอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
เอ่อออน มันจริงไม่จำเป็นถ้าเกิดว่าอย่างอย่างผมผมนักดนตรีถ้าบางครั้ง
อืม
ทำงานดึกมากใช่ไหมครับใช่ไหมครับเสร็จงานดึกมากก็อาจจะไม่ได้อ่านหนังสือก่อนนอนครับแต่
ค่ะ
แต่ในระหว่างวันอาจจะต้องมีเวลาที่เราจะได้อ่าน
อืม
อ่านอะไรบางอย่างตลอดเวลาอยู่แล้วครับครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเอ่องานงานเขียนละกันเล่มชิ้นล่าสุดเลยเนี่ยมีไหมคะแล้วก็เรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรของคุณตุล
อ๋อเล่นล่าสุดที่ออกนี่ชื่อสิ่งที่อยู่นอกใจครับ
อือฮึ
ออกกับสำนักพิมพ์ Happening ครับผม
สิ่งที่อยู่นอกใจอ่า
ใช่ครับก็เป็นเป็นบทกวีของผมนี่จะเขียนถ้าเป็นหนังสือนี่จะออกมาจะเป็นแนวบทกวีอย่างเดียวนะครับก็
ค่ะ
ยังยังไม่เคยได้ตีพิมพ์เรื่องสั้นหรือนิยายอื่นนะครับ
แต่เขียนไว้เหรอคะ
ก็เรื่องสั้นมีบ้างครับไม่เคยได้ตีพิมพ์เลยครับฮะ
อืม
<laughs>
ทำไมไม่ส่งตีพิมพ์อะคะพี่ตุล
ฮะก็คือตี ตีพิมพ์แต่ ผมว่าจริงมันมันอ่านแล้วผมดูดูว่ามันยัง
บทกวี อืม
งั้นๆอยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นบทกวีเนี่ยผมอ่านแล้วผมรู้สึก มันโดนใจแล้วมัน มันมันน่าจะใช่กว่าจริงๆบทกวีผมก็ไม่คิดจะตีพิมพ์นะแต่ตอนแรกดันบังเอิญได้ไปเจอคุณทรงกฎของอเดย์ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณทรงกฎเป็นคนบอกว่าอย่างเงี้ยมันตีพิมพ์ได้มันน่าสนใจเพราะตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะเก็บไว้เขียนไว้อ่านคนเดียวเหมือนกันนะครับ
อืม
แสดงว่าต้องเป็นคนที่ชอบกวีใช่ไหมคะบทกวี
คือบทกวีเนี่ยจริงๆมันเป็น ผมเขียนเนี่ยด้วยตัวเองผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่าผมเป็นคนเขียนบทกวีแต่ว่า มันเหมือนเวลาเรามีเรื่องอัดอั้นใจอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะเขียนระบายออกมาซึ่ง
อืม
มันเป็นการบำบัดชนิดหนึ่งซึ่งตอนวัยรุ่นก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันครับ
อืม
ครับ
อย่างสมัยนี้เขาก็จะเขียน up status กันใน <laughs> กันใน
ใช่ใช่เดี๋ยว
Facebook Twitter
Facebook เออหรือใน Twitter
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีที่ระบายออกอย่างอื่นใช่ครับใช่
ใช่แต่ในคุณในความคิดของคุณตุลเนี่ยคิดว่าไอการระบายออกแบบเขียนไปใน เขียนบทกวีเก็บไว้ กับ
ครับ
ไปเขียนใน Twitter หรือ Facebook หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันต่างกันยังไงมันให้อารมณ์ยังไงอะไรยังไงคะ
ครับ เออคือจริงๆตอนอย่างสมมติว่าถ้าเราเราเขียน เหมือนเหมือนที่ผมเขียนนะฮะในบทกวีเนี่ยใส่กระดาษไว้จริงๆแล้วมันก็คือความต่างคือว่า
ค่ะ
เราไม่ได้ต้องการจะให้ใครรู้อย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันเป็น มันเป็นเป็นเป็นเรื่องของเราเองแต่ว่าถ้าเกิดว่า คนที่จะเขียนออก Facebook เนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับแล้วว่ามันเป็นข้อมูลสาธารณะ
อืม
นะครับ ดังนั้นการจะคิดจะเขียนอะไรเนี่ยบางครั้งผมว่า เราเขียนอะไรลง Facebook เนี่ยมันไม่ได้มีอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับเขียน
นั่นนะอืม
การเขียนเป็นบทกวีของเราเนี่ยอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าเพราะมันเป็นเรื่อง ของเราส่วนตัว
เรื่องของเราใช่
ใช่ครับแล้วก็อย่าง Facebook เนี่ย มันเป็นพื้นที่สาธารณะเราอาจจะ ต้องระมัดระวังในการเขียนนะเพราะบางครั้งมันมีคนอื่นอ่านอยู่เยอะนะฮะการจะเขียนอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไป บางครั้งมัน มันอาจจะไปกระทบอะไรบางใครบางคนได้อย่างเงี้ย
อ่าเอ๊ะมันเหมือนกับแบบว่าถ้าเราเขียนอะไรที่อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันไม่มีหรอกเขียนลอยๆออกมา <laughs> มันต้องมีคน
ใช่ครับโซเชียลเน็ตเวิร์กต้องมีคนเห็นอยู่แล้วครับ
มันต้องมีคนเห็นแล้วก็อย่างบางคนเขียนระบายอะไรลงไปอย่างสมมติความรู้สึกอะไรต่างๆเงี้ยก็แบบเออฉันไม่ได้อยากให้ใครรู้หรอกฉันอยากเขียนใน
ครับ
Facebook ของฉันฉันอยากจะเออ
ไม่จริงหรอก
อืม
ไม่ได้หรอก
อย่างนั้นอย่างอย่างอย่างนั้นก็ไม่ต้องเล่น
<laughs>
Facebook ครับอย่างนั้นก็
<laughs> ใช่
ครับอย่างนั้นก็ต้องไปเขียนผมว่าเขียนอยู่ใน Microsoft Word ก็ได้ครับ
<laughs> อยู่ในบ้านเก็บไว้อ่าน
ใช่ใช้ใช้ Notepad WordPad อะไรก็ได้
อ่าแล้วความความสนุกหรือว่าเสน่ห์ในการเขียนกวีเนี่ยมันเป็นยังไงคะทำไมถึงติดใจทำไมถึงชอบเขียน
คือจริงๆแล้วจะบอกให้ตอนตอนเขียนสมัยก่อนเนี่ย มันส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรา เรามีความทุกข์นะผมว่านะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืม
แล้วก็การได้เขียนเนี่ยมันเป็นการปลดปล่อยระบายออกแล้วเวลาเรา เราได้มองเห็นอะไรบางอย่างจากสิ่งที่เราเขียนนะฮะคือตอนเขียนเนี่ยเราไม่จะไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะ
ค่ะ
คืออยากจะเขียนเป็นระบายออกไปแต่พอพอเรามาอ่านมันทีหลังเนี่ยวันรุ่งขึ้นหรือว่าเดือนถัดมาเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราแล้วก็ เรารู้สึกดีหลังจากนั้นครับ
เออตรงนี้ป่ะคะที่บอกว่ามันเป็นการบำบัด
มันเป็นการบำบัดครับมันเหมือนว่า สมมติว่าเรามีความเคืองใช่ไหมครับใน
อืม
ในในใจเนี่ย ถ้าเราเก็บความขุ่นเคืองไว้คิดมันก็จะทำร้ายตัวเองแต่พอถ้าเราเก็บความขุ่นเคืองหรือว่า
อ่า
อารมณ์บางอย่างเนี่ยเราถ่ายเทลงไปกระดาษมันกลายเป็นความงามอะฮะ
อืม
มันมันเหมือนมันเหมือนคนวาดรูปเหมือนกันนะจิตรกรบางคนที่ที่ถ้าเคยสังเกตบางคนก็ก็เวลามีความเครียดก็ เอาแปรงฟาดฟาดฟาด เอ่อลงไปบนบนบนผ้าใบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ออกมากลายเป็น สิ่งที่สวยงามแต่ถ้าเขาเขาเก็บอ่าแต่เขาเก็บความรู้สึกนั้นไว้คนเดียว
เป็น abstract อ่า
มันทำร้ายเขาครับใช่ฮะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเนาะในการที่เราจะบำบัดความคิดความเครียดออกมาอืม
วิธีหนึ่ง จริงๆเหมือนกับตอนตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมจะมี จินตนาการอะไรที่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจว่าจะเครียดไปได้ทุกวันนะฮะเครียดเรื่องโน้นเรื่องนี้คิดมาก
อ่า
เรื่องโน้นเรื่องนี้แต่ว่าการเขียนมันทำให้เราบำบัดได้เหมือนผมว่าวัยรุ่นมันมีฮอร์โมนอะไรบางอย่างที่ ที่ที่รุนแรงอยู่นะครับจริงๆถ้าเกิดวัยรุ่นสมัยนี้
อืม
ถ้าเขาหัดเอาความรุนแรงไปใส่ในงานศิลปะครับ
อืม
มันก็มันก็น่าจะดีเหมือนกับเอาไปใส่กับดนตรีใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
หรือเอาไปใส่กับกีฬาเออเหมือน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 มีหลายคนบอกว่าเนี่ยการเล่นดนตรีและกีฬาเนี่ยมันทำให้สมมติฮอร์โมนรุนแรงของวัยรุ่นอ่ะมันจะได้ไปปลดปล่อยกับสิ่งที่ถูกต้องเพราะอย่างสมมติเราเล่นดนตรีเราไปตีกลองเล่นกีตาร์เสียงดังเนี่ย มันก็เป็นความมันสนุกที่ไม่ทำร้ายใครใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเป็นเล่นกีฬาเราเอาความรุนแรงเก็บกดนั้น
อืม
เอาไปวิ่งร้อยเมตร เนี่ยฮะ
<laughs> ใช่เออมันจะได้ดีขึ้น
มันก็อาจจะเราอาจจะเป็นนักหรือว่าแล้วถ้าเราชอบความรุนแรงจริงๆก็ไปเป็นนักมวยอาชีพเลยอย่างเงี้ย
อ่า เออถูกถูก
มันมันก็อาจจะได้ได้ได้มีประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่รบกวนผู้อื่นนะครับ
อืม
เออดีกว่าไปบิดมอเตอร์ไซค์อะไร
ใช่
ดีกว่าไปบิดมอเตอร์ไซค์
เสียงดัง
หรือไปตีกันอืม
ครับดีกว่าดีกว่า
ๆเออหรือ
หรือถ้าจะบิดมอเตอร์ไซค์ก็เป็นนักแข่งไปเลยผมว่า
ใช่
ฮะไปไปบิดได้ถูกที่ถูกทางเผลอๆได้เผลอๆได้ได้ได้ทั้งชื่อเสียงเงินทองและความมันด้วย
อ่าเพราะว่าบางทีมันเป็นพลังอ่ะมันเป็นพลังที่มันต้องถูกปล่อยออกมาแต่ว่าถ้ามันปล่อยมาไม่ถูกทางเนี่ยมันก็จะผิดกันไปหมด
ใช่ครับ ครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วอย่างการค่ะมีอะไรต่อไหมเอ่ย
จริงๆ ก็จริงๆถ้าเกิดว่าเรามีที่มีทางให้วัยรุ่นนะฮะได้ปลดปล่อยตัวเองผมว่ามันมันก็จะจะดีครับ
เอออย่างคุณอย่างคุณตุลก็มาปลดปล่อยในเรื่องของการเขียนเพลงเขียน
เขียนกวี
การเพลงใช่ครับทางศิลปะครับ
กวีต่างๆแล้ว อืมอย่างบางทีเอ่อ บางเวลาเขียนกับคำว่ากวีละกันอย่างบางคนน้องๆบางคนบอกว่า เออแล้วหนูอยากอยากสมมติว่าเขาอยากจะเขียนบทกวีอะไรอย่างต่างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาบางทีเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยมันคือกวีหรือไม่กวี
ครับ ครับ
เออใช่
เอออย่างเงี้ย
ฮะ
อ่าจะบอกเขาว่ายังไงคะ
จริงๆก็ถ้าเกิดรักการเขียนเนี่ยคำว่ามันจะเป็นอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นนะผมคิดว่า <coughs> การเขียนก็คือเราต้องเขียนการเขียนได้ง่ายมากมีปากกากับกับกระดาษเขียนได้แล้วอะไรเงี้ยครับผมฮะบางครั้งการตั้งคำถามกับการเขียนตัวเองกันไปอาจจะทำให้เรา
อืม
ไม่ได้เขียนเลย
อ่า
ฮะ
คือถ้าอยากเขียนก็เขียนเลยใช่ไหม
ก็เลยว่า เราก็เราเขียนเราต้องเขียนเลยครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้เวลาเขียนไปเรื่อยๆแล้ว
ใช่
มันมันจะออกมาเป็น
อะไรก็เรื่องของมัน
เป็นสไตล์ของเราเอง
ใช
อืม
โอ้
่
ฮะใช่ฮะ
อ่า คืออย่างบางคนแบบอยากจะเขียน เรื่องสั้นแต่ก็ต้องไปนั่งคิดกันนะว่าเอ๊ะเรื่องสั้นมันประกอบไปด้วยยังไงอะไรอะไรเงี้ยอ่ะก็ไม่ได้เริ่มสักทีหรืออยากจะเขียน
เออมันเป็นยังไงเออ
ไม่ได้เริ่มสักทีใช่ครับ
กวี อ่าอยากจะเขียนกวีก็ไม่ได้เขียนสักทีเพราะไม่รู้ว่าที่จะเขียนไปมันกวีหรือไม่กวีอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ซึ่งตรงนั้นมันเป็นเรื่องไม่สำคัญผมว่าถ้าเกิดถ้าชอบที่จะเขียนน่ะ
อ่า
ก็ก็เขียนไปนะครับผมว่ามันมันจะเป็นอะไรก็ไม่สำคัญอาจจะเป็นแค่ไดอารี่
ใช่อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดมันมีประโยชน์หรือว่ามีความสุขในชีวิตของคุณก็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 ทำก็ดีนะฮะ
อืมแล้วอย่างการเขียนกวีเนี่ยค่ะแบบของคุณตุลเนี่ยคืออยากทราบว่า
ครับ
เหตุการณ์หรือว่าสภาพแวดล้อมหรือหรือสิ่งอะไรรอบๆตัวคะที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดในการเขียน
ส่วนใหญ่ก็คือความความทุกข์นะครับ
อืม
ใช่ครับ ความทุกข์เป็นแรงบันดาลใจที่ที่ดีที่สุดสำหรับการทำ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือกวีนะฮะฮะ
ค่ะ อืม
ครับมัน มันมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะเวลาเวลาเราทุกข์ใจเราจะไม่อยากออกไปข้างนอกผมเป็นอย่างนั้นผมถ้าสมมติผมผมมีเรื่องความเหงา
อืม
ทุกข์ผิดหวังเรื่องอะไรเนี่ยผมจะผมจะชอบอยู่คนเดียวแล้วการที่ พออยู่คนเดียวเนี่ย มันเราเราก็จะได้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 สร้างสรรค์ ครับแต่อย่างถ้าเกิดผมมีความสุขดีเนี่ยผมจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูง
อืม
เราก็จะไม่มีเวลาสร้างสรรค์เพราะเรามีแต่เวลาสังสรรค์
อืม อ่า
ครับ ฮะ
อือฮึเหมือนเคยอ่านบทสัมภาษณ์ว่าคุณตุลเนี่ยเขียนบทกวีหนักๆเลยในช่วงที่ตอนนั้นไปอยู่นิวยอร์กแล้วแบบออกไปไหนไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอยู่กับ
โอ้ช่วงที่จะเจอพายุหิมะก็ก็ก็
ใช่
ไปช่วงนั้นใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
นั่นก็ไม่มีอะไรทำก็เขียนแต่อย่างเดียวละครับ
อ่าอันนั้นแหละคือตัวอย่าง
มันเป็น มันเป็นเหมือน ฮะใช่ใช่มันเหมือนแบบอิสรภาพสิ่งเดียวที่เรามีครับ
<laughs> อืม
คือตอนนั้น ใช่ครับ
คือเออการเขียนมันเป็นการการอิสรภาพ
คือการเขียน
ที่เรามีโดยที่อืม
โอ้ จริงๆนะการเขียนมันคืออิสรภาพเราจะทำอะไรในกระดาษเราก็ได้ฮะคือแบบเราอยากจะไปดาวอังคาร ไปพระอาทิตย์อยากจะกระโดดตึกอยากจะว่ายน้ำข้ามไปยุโรปเราก็ทำได้เลยในหน้ากระดาษเราใช่ไหมฮะ
อืม อืม ค่ะ อืมไม่มีใครเขามาจำกัดอิสรภาพเรา
ไม่มีใครมาปิดกั้นจินตนาการครับมันบางจินตนาการเนี่ยมันอยู่ในหนังสือเหมือนเรา
<laughs> อืม
เหมือนเราดูเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยอ่านเนี่ยมันก็คือจินตนาการล้วนๆ
อ่า อือฮึ
คือคนเราสามารถจะในชีวิตจริงเราบินไม่ได้แต่ใน ในสิ่งที่เราเขียนเราบินได้
จินตนาการอืม
ฮะ
อืม
ฮะ
นั่นแหละนี่คือ part ของการเขียนทีนี้การอ่านนะคะคุณตุลเริ่ม
ใช่
ครับ
แบบความรู้สึกแบบชอบอ่านหนังสือหรือแบบ ติดหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
น่าจะตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะว่าที่บ้านถูกปลูกฝังเรื่องการอ่านก็คือ ก็จะเกิดมาแล้วตอนเด็กๆที่ที่เรา เราลอยล้อมแล้วก็จะมีหนังสือเริ่มตั้งแต่หนังสือ
ค่ะ
หนังสือ การ์ตูนหนังสือนิทานหรือว่าหนังสือภาพสัตว์เนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะฮะ
อ่า
คือภาพสัตว์โลกแล้วก็
อืม
เราก็จะต้องอ่านอ่านเรื่องชีวิตสัตว์ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราตื่นเต้นเพราะเราเห็นรูปด้วยแล้วก็อ่านได้อ่านด้วยนะฮะ
อืม ค่ะแล้วมีหนังสือที่ ชอบอ่านแบบซ้ำๆหรือว่าเป็นหนังสือที่ จะเรียกว่าหนังสือในดวงใจหรือว่าหนังสือที่เราอ่านได้ตลอดชีวิตเลยอย่างเงี้ยมีไหมคะ
อืม มันจะมีอยู่เล่มหนึ่งที่ผมอ่านบ่อยสุดชื่อเพลงรักคนพเนจรของแดนอรัญแสงทองครับ
ค่ะ โอ้ บอกอ่านบ่อยนี่เพราะอะไรคะเพราะว่ารู้สึกเล่มนี้จะเขียนค่อนข้างนานมาแล้วนะสี่ห้าห้าปีหกปีมาแล้วเท่าเท่าที่จำได้
ครับ เพลงรักคนพเนจรที่ผมอ่านบ่อยเนี่ยผมว่าผมมีอยู่มันวางอยู่ ข้างๆที่นอนที่บ้านบ่อยๆครับแล้วก็
ค่ะ อืม
เราอ่านผมผมชอบแดนอรัญในยุคนี้ยุคที่เขายัง ยังอินกับเรื่องของความรักหรืออะไรมันอ่านแล้ว beautiful สวยงามดีครับแล้วก็แต่ยุคหลังๆนี่ดานรันอาจจะปล่อยวางเรื่องทาง
ทางโลก
อารมณ์โรแมนติกใช่ก็เลยก็เลยก็เลยเป็นเป็นสไตล์อีกแบบที่ผมไม่ได้ไม่ได้ชอบมากแต่ว่าในยุคของเพลงรักคนพเนจรเนี่ยเป็นสไตล์ที่ผมว่าเวลาผมอ่านแล้วผม
อ่า
ผมชิลดีฮะอ่าน
มันเท่เนาะ
อ่านแล้วมันมันเพลิดมันเพลิดเพลิน
อารมณ์
มันมันมันโรแมนติกมากมันเป็นแบบ เขาเป็นคนที่สามารถจะรักใครมากๆแล้วก็ปล่อยความรักไปทิ้งไปได้เลย อ่า
อืมแล้วอ่านแล้วแล้ว
แล้วก็เดินจาก
อ่านแล้วชอบเพราะอะไรยังไง
จากไป
แล้วแบบ
ผมชอบตรงตรงที่เขาไม่ติดยึดเรื่องของความรักแต่เขาเป็นคนโรแมนติกมากใช่ครับ
อืม
คือการโรแมนติกมันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องต้องประสบความสำเร็จในความรักบางทีเขาก็เขาล้มเหลวได้แล้วก็เขากล้าที่จะ
อ๋อ
เอ่อยอมรับกับตรงนี้แล้วก็เมื่อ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 ความรักมันไปไม่สุดทางหรือมันไปไม่ถึงเขาก็พร้อมที่จะเดินจากมันแบบเท่
นี่
ๆฮะ
<laughs> เออมันดูเป็น เป็นเท่ๆอ่ะ <laughs> ดูเป็น
ใช่จริงๆจริงจริงจริงๆมันเป็นเรื่องของ loser แต่ว่าเราต้องเป็น loser แบบเท่
อ่า
อืม
อย่างนี้ไงเขาบอกว่า
ๆเพราะว่าเราเป็น loser ที่เขียนหนังสือได้ จริงๆจริงการเขียนหนังสือผมว่ามันเป็นเป็นเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องการการ
เขาบอกว่า เออ
การที่ทำให้ loser เนี่ยดูดู ดูมีทางออก
<laughs> คือออกไปสักทางหนึ่งอะนะ
ใช่ต้องออกมาสักทางหนึ่งครับใช่ครับฮะเหมือนเวลาเราอกหักเราเขียนให้อกหักคือเขาก็
อ่ะ
loser แต่ถ้าถ้าเราเขียนให้อกหัก ปุ๊บเราก็อาจจะได้ product อะไรบางอย่างที่ อาจจะงดงามกว่าความรักที่เรามีกับอีกคนหนึ่งอีกก็ได้
เออบาง
ไม่เป็นเพลง
คือบางทีเราว่าความรักมันงดงามอะนะแต่เราว่าบางทีความทุกข์เพราะทุกข์เพราะความรักมันอาจจะงดงามกว่าความรักด้วยนะบางทีอ่ะเพราะว่าเออ
ใช่ ใช่แล้วก็ความทุกข์ของความรักที่นำมาทำเป็นศิลปะทำเป็นหนังภาพยนตร์หรือทำเป็นเพลงมันก็จะงดงามกว่าความทุกข์ของความรักที่เอาไว้เก็บไว้คิดคนเดียว
คิดอยู่คนเดียว เออ
ใช่
เออนั่นแหละนี่คือทางออกของ loser ทั้งหลายนะคะ <laughs> คือเราอย่าไปนั่งคิด
ใช่ครับผมต้องเขียนครับ
ซ้ำๆเออ
ฮะ
เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนความ
ใช่ครับผม
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ก็จริงแต่ที่ใดมีทุกข์ที่นั่นก็มีความ
ใช่
งดงามของมันเออ
ศิลปะ ใช่
อ่ะ <laughs> จบได้จบได้ดีละ <laughs> อ่ะวันนี้ก็
<laughs>
เวลาเป็นยังไงคะ
ใช่ก็อยากให้พี่ตุลฝากไว้เนาะสำหรับว่าเรื่องของการอ่านการเขียนในช่วงนี้มันสำคัญแค่ไหนอะไรยังไงคะพี่ตุล
อ๋อครับการอ่านเนี่ยเป็นการทำความเข้าใจกับ กับโลกอะครับ
ค่ะ
ยิ่งเราได้อ่านหนังสือจากหลายๆประเทศเราจะเข้าใจเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมอันนี้สำคัญว่า
อืม
คนคนถ้าเราเข้าใจเรื่องว่ามนุษย์ทุกคนมันมีความแตกต่างยังไงเนี่ยเราก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็เราจะไม่มองว่าของบางอย่างเป็นเรื่องที่ผิดนะครับการอ่านจะทำให้คุณเป็นคนใจกว้างขึ้นเพราะว่าโลกนี้มัน มันมีการกระทำอะไรเยอะนะฮะ
อืม
มันมีมันมีเหตุผลอยู่หลายเรื่องหลังการกระทำมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมแล้วผมว่าการอ่านทำให้ความเกลียดชังกันลดลดน้อยลงเพราะว่าผมว่าการความเกลียดชังหลายๆอย่างเนี่ยหรือความไม่เข้าใจกันนะมันเกิดจากการที่ ที่เราไม่เข้าใจว่าคนอื่นเขาคิดต่างหรือว่าเขามีเขามีความ
อืม
เข้าใจที่ต่างจากเรา มันก็เลยเป็นความไม่เข้าใจกันดังนั้นการที่เรายิ่งเราได้อ่านหนังสือจากหลายๆวัฒนธรรมมันจะยิ่งเปิดโลกทัศน์ครับ
อ่ะ นี่แหละ โอ้ยได้อะไรเยอะมากเลยนะ
ใช่
แล้วก็คุ้มมากเลยที่คุณตื่นมาคุยกับเรา
ใช่ต้องขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติกับรายการคิดระหว่างบรรทัด
ในวันอาทิตย์
<laughs>
ค่ะแล้วเดี๋ยวก็ต้อง
ต้องปล่อยคุณตุลไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ
อำลาใช่
อ๋อ
ละในวันอาทิตย์
ได้ครับงั้นงั้นเดี๋ยวก็วันหลังค่อยคุยกันใหม่นะ
นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ตุล
ตุล
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ